สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
ในที่สุดปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ตามหากองหลังคนใหม่เพื่อให้มาเป็นคู่ขาของแฮร์รี่แม็กไกวร์ ในแนวรับเหมือนอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ได้สักที เพราะได้คว้าตัวราเฟลวารานบักหลังทีมชาติฝรั่งเศสมาจากเรอัลมาดริดเข้ามาเสริมทัพอีกหนึ่งราย แม้ว่าจะมีผู้เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กให้เลือกใช้งานได้อีกหลายคน ไม่ว่าจะเป็นวิกตอร์ ดิเดเลฟ เอริกไบยี่ รวมไปถึงอาเซลทวนเซเบ้ แต่ดูเหมือนทั้งสามคนดังกล่าวจะไม่ค่อยได้รับความไว้วางใจจากโอเลกุน่าโซชาสักเท่าไหร่นัก เพราะมีจังหวะที่เล่นผิดพลาดให้เห็นกันอยู่บ่อยๆนั่นเอง ย้อนกลับไปเมื่อสิบปีที่แล้ว วารานเกือบได้ย้ายมาเสริมทัพปีศาจแดงในยุคของตำนานกุนซือเสื้อเล็กเฟอร์กูสันเมื่อช่วงปี สองพันสิบเอ็ด เพราะสามารถตกลงเรื่องรายละเอียดต่างๆกับลอง อดีตต้นสังกัดของกองหลังทีมชาติฝรั่งเศส เมื่อตอนที่แจ้งเกิดในวงการลูกหนังได้ ว่ากันว่ามีค่าตัวอยู่ที่ราวๆสามล้านปอนด์เท่านั้น แต่สุดท้ายลองกลับเปลี่ยนใจขายวารานให้กับมาดริด ซึ่งยอมจ่ายค่าตัวให้สูงกว่า สิบเอ็ด ล้านยูโร และกลายเป็นตัวหลักในแนวรับของราชันชุดขาวมาโดยตลอด จนถึงเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้มาดริดได้พยายามรั้งวาราน เพื่อจับต่อสัญญาใหม่แบบระยะยาวให้ได้ เพราะจะหมดสัญญาในช่วงกลางปีหน้าแล้วนั่นเอง แต่ว่ากันว่าติดปัญหาเรื่องค่าเหนื่อย เนื่องจากมาดริดไม่ยอมเพิ่มค่าแรงให้ จากที่เคยได้รับปีละ เจ็ด ล้านยูโร ซึ่งเป็นจำนวนที่น้อยกว่าดาวิดอาราบา ดาวเตะคนใหม่ที่ย้ายมาจากบาเยิร์นมิวนิกแบบฟรีๆ ซึ่งได้รับสูงถึงปีละ สิบสอง ล้านยูโรเลยทีเดียว ทำให้ปากหลังวัย ยี่สิบเจ็ด ตกเป็นข่าว รู้สึกไม่พอใจทีมต้นสังกัด ที่ได้อยู่ปักหลักรับใช้มานานถึง สิบ ปี จึงขอย้ายออกไปหาความท้าทายใหม่ๆกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีกว่า สิ่งหนึ่งที่ปีศาจแดงขาดหายไปนานพอสมควรเลยนั่นก็คือ การมีนักเตะที่เคยผ่านการคว้าแชมป์มาแบบต่อเนื่อง เพื่อจะนำประสบการณ์ตรงนี้มาช่วยทีมชุดปัจจุบันนั่นเอง หลังห่างเหินจากความสำเร็จมานานถึง สี่ ปีแล้ว นับตั้งแต่ครั้งสุดท้ายที่คว้าแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด และการคว้าตัววารานน่าจะตอบโจทย์ในเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว เนื่องจากดาวเตะชาวเมืองน้ำหอม เคยคว้าถ้วยแชมป์รายการใหญ่มาเกือบครบแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเกมระดับสโมสร รวมถึงเกมในระดับชาติ วารานเคยนำทัพมาดริดครองบัลลังก์เจ้าสโมสรยุโรป จากการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาแล้วถึง สี่ ครั้ง ในปี สองพันสิ สี่ สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด และ สองพันสิบแปด ส่วนในเกมระดับชาติเป็นตัวหลักในแนวรับของทัพตาไก่ฝรั่งเศสชุดคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด มาแล้ว จึงถือว่ามีคุณสมบัติที่เพียบพร้อมในการเข้ามาเป็นคู่ขาคนใหม่ของแฮร์รี่แม็กไกวร์ เพื่อช่วยยืนคุมด้านหลังของแมนยูไนเต็ดที่มักจะเสียประตูง่ายๆอยู่เป็นประจำ โดยช่วงฤดูกาลก่อนโดนสอยตะข่ายไปมากถึง หกสิบแปด ประตูจากการลงสนาม หกสิบเอ็ด นัดในทุกรายการ เปิดรายชื่อ เก้า นักเตะที่แมนยูไนเต็ดพร้อมโละเพื่อหาเงินซื้อเคเลนทิปเปียและรูเบนเนเวสหลังจ่ายไปเยอะแล้วกับเจดอนซานโชและราเฟลวาราน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษพร้อมที่จะปล่อยนักเตะ เก้า รายออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้ เพื่อระดมทุนไปซื้อผู้เล่นมาเสริมทัพอีก สอง ราย ตามการรายงานจาก อี เอส พี เอ็น ในช่วงซัมเมอร์นี้ปีศาจแดงจ่ายไปกว่า เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์หรือ สามพันสองร้อยสิบสอง ล้านบาทเพื่อดึงเจดอนซานโชปีกทีมชาติอังกฤษมาจากดอร์ทมุนด์ และอีก สี่สิบสาม ล้านปอนด์ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาทกับการคว้าลาเฟวารานเซนเตอร์แบ็กทีมชาติฝรั่งเศสมาจากเรอัลมาดริด นอกจากนั้นแมนยูยังหวังเดินหน้าคว้าเคเรนทิปเปียแบ็กขวาทีมชาติอังกฤษมาจากแอตเลติโกมาดริด และรูเบนเนเวสกองกลางทีมชาติโปรตุเกสของวูฟแฮมป์ตันวันเดอร์อีกด้วย โดยรายแรกคาดว่าค่าตัวจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ล้านปอนด์หรือ แปดร้อยแปดสิบ ล้านบาท ส่วนรายหลังอยู่ที่ สามสิบห้า ล้านปอนด์หรือ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ ล้านบาท สำหรับ เก้า นักเตะที่ปีศาจแดงพร้อมปล่อยออกไปได้แก่ เจสซี่ ลินการ์ด แบรนดอน วิลเลียม อองโตนี่ มาซิยาว เดียโก ดาโล ฟิลโจน อเล็กซ์ เตเลส อันเดส เปเรล่า เดนเนเจม และอาเซล ทอนเซเบ้ ส่วนในรายของพอล ป็อกบากองกลางทีมชาติฝรั่งเศสนั้น โอเลกุน่า โซชา ยังหวังให้เล่นอยู่ในโอลด์แทรฟฟอร์ดต่อไป แม้เจ้าตัวจะมีท่าทีไม่ยอมต่อสัญญา และมีข่าวว่าปารีสแซงต์แชร์แมงสนใจจะดึงไปเสริมทัพก็ตาม เยโรมบัวเต็งปากหลังชาวเยอรมันวัย สามสิบสอง แสดงท่าทีต้องการย้ายไปเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมแกร่งแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ หลังเจ้าตัวกลายเป็นแข้งฟรีเอเย่นเมื่อหมดสัญญากับไบเยิร์นมิวนิกเมื่อเดือนที่ผ่านมา เกาโชแมคคาโตสื่อในอิตาลีระบุว่าบัวเต็งผิดหวังจากการที่เขายังไม่สามารถหาต้นสังกัดใหม่ได้ แม้จะตกเป็นข่าวโยงกับบิ๊กทีมอย่างยูเวนตุส เอซีมิลาน นาโปลี ลาซิโอ และโรม่าก็ตาม โดยล่าสุดสื่อดังกล่าวชี้ว่าแมนยูเป็นจุดหมายปลายทางในฝันของเจ้าตัว ปีศาจแดงภายใต้การคุมทัพของโอเลกุน่าโซชาที่เพิ่งปิดดีลคว้าตัวราเฟลวารานด้วยมูลค่า สามสิบสี่บวกแปด ล้านปอนด์ ทำให้ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าและเดวิลจะพิจารณาเสริมทัพนักเตะในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กอีกหรือไม่ สื่อดังกล่าวยังชี้ว่าโรม่าภายใต้การคุมทัพของมูรินโญ่ก็แสดงความสนใจในตัวเขาเช่นเดียวกัน หากแต่เจ้าตัวพิจารณาโอกาสในการเล่นให้กับสโมสรที่ได้สิทธิ์ลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก่อนเท่านั้น โดยมีเซบีย่าจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ฟาบริซิโอ โรมาโน่เหยี่ยวข่าวลูกหนังชาวอิตาลี ทวิตเผยสถานการณ์เจโรมบัวเต็งเซนเตอร์แบ็กชาวเยอรมันวัย สามสิบสอง ที่กลายเป็นแข้งฟรีเอเย่นต์หลังหมดสัญญากับไบเยิร์นมิวนิก โดยเจ้าตัวกลายเป็นประเด็นเกี่ยวโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ บัวเต็งยุติเวลากับทัพเสือใต้ไว้ที่หนึ่งทศวรรษพอดิบพอดี เมื่อบอกลาทัพเสือใต้หลังหมดสัญญาเดือนที่ผ่านมา รายงานจากกาโชแมคาโตสื่อในอิตาลีระบุว่าบัวเต็งผิดหวังจากการที่เขายังไม่สามารถหาต้นสังกัดใหม่ได้ แม้จะตกเป็นข่าวโยงกับบิ๊กทีมอย่างยูเวนตุส เอซีมิลาน นาโปลี ลาซิโอ และโรม่าก็ตาม ล่าสุดสื่อดังกล่าวชี้ว่าแมนยูเป็นจุดหมายปลายทางในฝันของเจ้าตัว อย่างไรก็ตาม หลังจากนั้นไม่กี่อึดใจโรมาโน่ก็ทวีตข้อความยืนยันว่าปีศาจแดงไม่ได้มีความสนใจในตัวบัวเต็งแต่อย่างใด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้พิจารณาเดินหน้าคว้าตัวเจโรมบัวเต็ง และเขาไม่มีความสนใจที่จะเล่นให้กับแฮร์ธ่าเบอร์ลินและไฮโอเฟนในซัมเมอร์นี้ เจโรมบัวเต็งจะเลือกสโมสรใหม่ของเขาในอีกไม่กี่วันข้างหน้า เขาไม่ได้แสดงอาการรีบร้อนในการตัดสินใจแต่อย่างใด ราฟาเอล วารานปะกหลังทีมชาติฝรั่งเศสเตรียมเดินทางถึงเมืองแมนเชสเตอร์ในต้นสัปดาห์หน้าเพื่อเข้ารับการตรวจร่างกายและเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด วารานตกลงย้ายจากเรอัลมาดริดมาร่วมทัพแมนยูไนเต็ดด้วยค่าตัว สี่สิบสอง ล้านปอนด์ และเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ได้ร่ำลาเพื่อนร่วมทีมราชันชุดขาวเป็นครั้งสุดท้ายก่อนเริ่มต้นใหม่ในพรีเมียร์ลีก ฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวดังชาวอิตาเลียนรายงานว่าเซนเตอร์ฮาล์ฟชาวฝรั่งเศสจะเดินทางมาถึงแมนเชสเตอร์ในต้นสัปดาห์หน้าซึ่งอาจเป็นในวันจันทร์ที่สองสิงหา จากนั้นจะเข้ารับการตรวจร่างกายและเซ็นสัญญาเปิดตัวอย่างเป็นทางการในฐานะแข้งคนใหม่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรายที่สองประจำซัมเมอร์นี้ต่อจากเจดอนซานโชปีกทีมชาติอังกฤษที่ย้ายมาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ เกาโชแมคาโตสื่อดังอิตาลีรายงานว่าหลายสโมสรดังแห่งเกาโชซิรา ลุมแย่งตัวเจโรมบัวเต็งก็หลังชาวเยอรมันมาร่วมทีม เซนเตอร์วัย สามสิบสอง ที่ปัจจุบันเป็นนักเตะไร้สังกัดหลังหมดสัญญากับบาเยิร์นมิวนิกในซัมเมอร์ที่ผ่านมา ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวแสดงความมั่นใจว่ายังมีศักยภาพพอที่จะค้าแข้งในระดับสูงได้อีก สองถึงสาม ปี จากรายงานของสื่อแดนรองเท้าบูทเปิดเผยว่าหลายสโมสรดังทั้งนาโปลี ยูเวนตุส เอซีมิลาน ลาซิโอ และโรม่า ต่างให้ความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับเจโรมบัวเต็งแม้รายงานจะอ้างว่าเจ้าตัวฝันอยากไปเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ตาม บัวเต็งค้าแข้งในถิ่นอาเลียนอารีนานาน สิบ ปี ลงเล่นไป สามร้อยหกสิบสาม เกม ทำ สิบ ประตูกับอีก ยี่สิบห้า แอสซิสต์ กวาดแชมป์มาเพียบ ทั้งบุนเดสลีกา เก้า สมัย เดเบโพคาล ห้า สมัย เดเบซูเปอร์คัพ สอง สมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก สอง สมัย ยูฟ่าซูเปอร์คัพ สอง สมัย และแชมป์สโมสรโลกอีก สอง สมัย โอเลกุนนาร์ โซลชาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกโรงชื่นชมบรูโน่ แฟร์นันด์ กองกลางตัวรุกอัจฉริยะว่าเป็นผู้เข้ามายกระดับคุณภาพทีม จนขยับเข้าใกล้ตำแหน่งถ้วยแชมป์มากขึ้นต่อเนื่องทุกปี สิ่งหนึ่งที่ผมมั่นใจก็คือแมนยูไนเต็ดมีพัฒนาการสูงขึ้นต่อเนื่องในทุกปี โดยเฉพาะฤดูกาลก่อนเป็นอะไรที่สวยงามมากสำหรับทุกคน แม้จะไม่มีถ้วยแชมป์ติดมือก็ตาม การที่เราทำอันดับบนตารางคะแนนสูงขึ้นเรื่อยๆในทุกฤดูกาลเป็นข้อพิสูจน์ชัดเจนว่าทำไม ทีมเราถึงแกร่งขึ้นกว่าเดิมในทุกด้าน ทั้งเรื่องฟอร์มการเล่น สภาพจิตใจไปจนถึงคุณภาพนักเตะ โดยเฉพาะหลังจากที่บรูโน่ แฟร์นันด์ย้ายเข้ามา อะไรหลายๆอย่างก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น เขาเป็นผู้เติมเต็มจิตวิญญาณแห่งชัยชนะสู่เพื่อนรอบข้าง การที่ทีมอันดับสูงขึ้นต่อเนื่องคือคำตอบที่ชัดเจนที่สุด เมื่อมีคนเก่งๆอย่างบรูโน่อยู่เป็นเสาหลัก ตัวผมรวมถึงนักเตะคนอื่น ก็ต้องพยายามทำงานหนักเพื่อยกระดับคุณภาพให้สูงขึ้น จนอยู่ในระดับที่ใกล้เคียง และเกมแรกของฤดูกาลใหม่นี้ จะเป็นการออกสตาร์ทที่ยอดเยี่ยมสำหรับพวกเราอย่างแน่นอน มาคาแรดฟอร์ด กองหน้าจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทีมแกร่งแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดอกว่า เขาอาจจะตัดสินใจถอนตัวกับทีมชาติอังกฤษ ในศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือยูโร สองพันยี่สิบ เพื่อเข้ารับการผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บ หากรู้ว่าจะไม่ได้มีโอกาสลงเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษมากนัก แมนยูไนเต็ดเพิ่งแถลงยืนยันว่ากองหน้ารายนี้จะเข้ารับการผ่าตัดเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บที่หัวไหล่ในเร็ววันนี้ โดยคาดว่าจะต้องพักยาวไปจนถึงเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งนับเป็นการพลาดลงเล่นในพรีเมียร์ลีกซีซั่นใหม่เป็นจำนวนทั้งสิ้นราวๆ สิบเอ็ด นัด ในอีกทางหนึ่ง หากผมได้รู้ก่อนหน้านี้ว่าผมจะไม่ได้มีส่วนสำคัญกับทีมชาติในยูโรมากนัก ผมยังจะฝืนมีชื่อเป็นส่วนหนึ่งของทีมชาติหรือไม่ การมองถึงหนทางที่แตกต่างออกไปนั้นสวยงามเสมอ ผมไม่อยากที่จะทำให้ทุกคนผิดหวัง แต่เมื่อพิจารณาถึงผลงานของตัวเองในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลที่ผ่านมา ผมกลับรู้สึกเช่นนั้น ทั้งนี้แรดฟอร์ดลงเล่นให้กับอังกฤษในทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวเพียง แปดสิบสี่ นาที และไม่สามารถทำประตูให้กับทีมได้เลย เป็นหนึ่งในสามแข้งของทัพทีมชาติอังกฤษ ที่พลาดจุดโทษตัดสินแชมป์ในนัดชิงชนะเลิศกับอิตาลี สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่งไขว่ห้างรอรับผลประโยชน์จากการที่ทีมชาติไอวอรี่โคสต์ตกรอบก่อนรองโตเกียวโอลิมปิก เพราะสองแข้งใต้สังกัดอย่างเอริกไบยี่กับอามาดิยาโรจะได้รีบพักร่างแล้วกลับมารับใช้ปีศาจแดง ไอวอรี่โคสต์เพิ่งจะพ่ายในช่วงเวลาพิเศษให้กับสเปน สองประตูต่อห้า หลังเสมอกันในเวลาปกติ สองสอง โดยเกมนี้ไบยี่พังตะข่ายให้ทีมขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ตั้งแต่ สิบ นาทีแรก แต่ทว่าก็โดนตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง จากดานิเอลโอโมเมื่อเข้าสู่ครึ่งชั่วโมงสุดท้าย ชาติจากแอฟริกาก็เกือบผ่านเข้าตัดเชือกเมื่อนำอีกครั้ง สองหนึ่ง ในนาทีที่ เก้าสิบบวกหนึ่ง โดยแม็กซ์อแลงกาเดล แต่หลังจากนั้นไม่นาน สเปนก็ตีเสมอ สองสอง จากซูเปอร์ซับลาฟาเมีย กองหน้าของวูฟที่อยู่บนสนามเพียงนาทีเดียว ลากเกมจนถึงช่วงต่อเวลาพิเศษ แล้วก็เป็นสเปนที่ตัวใช้งานมากกว่า ไล่บทชนะอีก สาม ลูกจากมิเกลโอยาซาบาวจุดโทษนาทีที่ เก้าสิบแปด จากนั้นราฟามีทำไปอีก สอง เม็ดนาทีที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด และ หนึ่งร้อยยี่สิบ กลายเป็นแฮตทริก ส่งให้ทีมของเทรนเนอร์หลุยส์เดลาฟวนเต้เตะรอบรองชนะเลิศ สำหรับการตกรอบของไอวอรี่โคสต์จะดีต่อปีศาจแดง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเอริกไบยี่เซนเตอร์ฮาล์ฟจอมแกร่งถูกใช้งานครบ สี่ นัดไม่เคยเปลี่ยนออกรวมทั้งสิ้น สามร้อยเก้าสิบ นาที ส่วนอามัดอาจได้ออกสตาร์ท สอง เกมแรกรอบแบ่งกลุ่ม แต่เล่นไม่ครบ เก้าสิบ นาที จากนั้น สอง นัดสุดท้ายก็ลงเป็นตัวสำรอง เมื่อเข้าครึ่งชั่วโมงสุดท้ายตามเวลาปกติ ตามธรรมเนียมแข้งทีมชาติจะได้พักอย่างน้อย สอง สัปดาห์จากเกมสุดท้ายที่ลงสนาม เท่ากับว่าพลาดเกมเปิดซีซั่นพบกับลีดอย่างแน่นอน เมื่อบวกกับมาตรการสุขภาพและความปลอดภัย เมื่อเข้าสู่สหราชอาณาจักรอีกอย่างน้อย หนึ่ง สัปดาห์ แมตช์เยือนวูฟวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาก็คงพลาดด้วย อย่างเร็วที่สุดคือนัดเปิดบ้านพบกับนิวคาสเซิล สิบเอ็ด กันยา